มันยังคือโกนลุงปงแท้ลูก
มันฮัก อันนั้นหม่องเขานอนแล้วมันฮักเอา นอนหม่อง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สุคนพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวยาวในมื้อนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นช่วงแลงๆ ลมๆ หนาวๆ เย็นขนาดพี่น้องเอ้ยในช่วงนี้เนาะ ป๊าด ค่ำแล้วเข้ามานอนเดี๋ยวก็บ่อยากออกฮอดอันน่ะจากหมอนผ้าห่มพี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้องเนาะ ช่วงค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้บ่าวยาวเดินทางมากับทางบ่าวดีเพิ่นคือเก่า สองหนุ่มสองกกเนาะพี่น้อง มากะมาเยี่ยมทางน้องดิงๆ เบิ่งพี่น้องเอ้ย หรือว่าแม่ฮ้างลูกสองเพิ่นน่ะเนาะ แม่ฮ้างหรือแม่หม้ายเนาะพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้เข้ามานี่ก็พอโดนนานพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าห่างหายไปแต่โดนพี่น้องเอ้ย เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งน้องๆ เพิ่นพากันเฮ็ดหยังอยู่ในตอนนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเพิ่นบุกเบิกทางใหม่พี่น้องเอ้ย บ่าวยาวบ่ได้เข้ามาเบิ่งหม่องนี้โดนเนาะ เพิ่นเฮ็ดทางใหม่เฉยพี่น้องเอ้ย แต่กี้เป็นป่าพี่น้องหม่องนี้เนาะ เอ้า โอเคพ่อแม่พี่น้อง ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิม เว้าบ่ถูกบ่ต้อง หรือผิดพลาดประการใด กราบขอโทษและขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เย็นจนปานน้ำก้อนน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย เย็นเจาะจ้อยเข้าดีพี่น้อง อ๋อ โธ่ ใส อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่ นี่เป็นคอด เอ้เนาะ สบายดี ใส สบายดี ใส สบายดี ใส อันนี้เนาะ โอ้ สบายดีล่ะ หนาวบ่ มาแต่อาบน้ำบ่
โดย
อันนี้ได้สาอาบแล้วบ่ นี่คือมุมแผะนี่ ฮะ
เราลงที่
เย้ย หนาว หนาวแฮงอีหลี ป้า เสื้อนำน้องอันตุ้ยนุ้ยอีนะ เป็นตาอุ่นแท้อันนี้บ่
เสื้อแต่ลิงๆ เด็กน้อยเพิ่นนุ่งต่อกันมา
มันยังคือแดงคักเบิดแท้อันนี้ คือขอถ่ายรูปนะ กว่าคือแดงอันมาแบบใด คือเสื้อสีแดงคือกันแท้อันนี้
คือบ่ฮู้ได้ หากะจะท่วง หากะคือพอ
แดงเลยพี่น้องเอ้ย ขอถ่ายรูปจักบาทนี่เป็นหยังอันนี้ ยับมาเอ้ย ขอถ่ายรูปนี่คือแดงคักแท้
ก็บ่ได้เจ้าบ่ได้ท่วงก็บ่ได้ฮู้เด้
ผ้ากระแดงอีกข้างในอยู่ โอ้ พี่น้องเอ้ย อันหนึ่ง สอง สาม ยิ้มได้หน่อยดิง เออ โดยเอาได้ละ เด้อ บ่ได้เข้ามาเบิ่งเถิงเนาะ
โดย
พากันเฮ็ดหยังอยู่บัดตัว
ไปเฮ็ดเวียกข่อยกะ ไปกลางคืนไง
เอ้าเฮ็ดเวียกหยังเอ่ย
เฮ็ดเวียกโรงงานยาสูบคือเก่า ถือกลางคืน
ยาสูบอยู่ไสน่ะ
อยู่ตลาด อยู่ในตลาดโลก
นี่บ่
แม่น
อ๋อ ฮึหยังเด้บาดนี่ หมากหุ่งสุก ขอบใจขอบใจ เอาไปดิ เอาเราบ่เล่นน้ำซ้ำพี่น้องเลย เราไปเลย เพิ่นเอาหมากหุ่งมาให้บ่นี่
โดย
จิ น้องดิง ใช้มีดนะลูก
สุกเลยใช่ปะ
เฮ้ยสุกแล้ว
มันบ่สุกนะ
สุกแล้วเออ สุกแล้ว สุกสุกสุก
มีดอยู่นอกคุณลูก
นี่น้อง น้องตุ้ยนุ้ยหัว
เอ้า
ปอกเลยปอกเลย เพิ่นมาให้แล้วก็ปอกเลย
ข้อยย้านแต่มันสุกยังเขียวอยู่
โอ้ยพอดีกิน พอดีแบบหย่ำกึบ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 
8 โมงข่อยไปเวียก
โอ้ ไปเฮ็ดเวียกบ่ตอนนี้น่ะ บัดน้องๆได้ซะ
นอนสองคน
น้องสองคนนี่ อ๋อ เฮาดีเลี้ยงบ่ได้เนาะ
ไปบ่ได้กินเฮ็ดนั่น
พี่น้องดิง นี่เฮา
เอาสาดได้ลูกไปปูอยู่นอกนะ
เด้น้องเพิ่นฮู้อยู่นี่แหละ เพิ่นปูสาดนะ เออ
ไปนั่งนำอยู่นอกไป
ไปไป เอ้ยก็ออกมานั่งนำพี่นำลูกก็ได้เอ้ย หนาวกะก็เดา หนาวบ่ดุ หึ กอกดูดุ บ่ได้มาหาแต่หึงเนี่ยน้องตุ้ยนุ้ยเนาะ เพิ่นมาให้บ่ เกือมาขายนี่เลย โอ้ คักแท้นี่ นี่ พอดีกินเลยเอ้ย ใช่น่ะ
สิฮุกยังแข็งๆอยู่บ่ยาว
เอ้า ก็มันพอดีกรอบแกรบกรอบแกรบอะนะ
ที่เจ็บแขว
โอ้ย พอดี
ข้อยก็เจ็บแขวกินนำบ่ได้ดอก
ของแนวคนอยากเนาะ บ่ยาวนี่ได้อยากเลยนี่ นึ่งดิงหัว กินข้าวแลงนะมื้อนี้
ยัง
ได้หยังกิน
ทันได้มีหยัง
ทันได้มีหยัง
ข้าวก็ทันได้ซื้อซ้ำ
จักว่ากับหมากหุ่งนี่จัก
ต้องกินข้าวก่อน
เอ้า ข้าวยังบ่ได้นึ่งบ่ฮะ
ยังบ่ได้ซื้อข้าวมาเมื่อซื้อข้าวเจ้ามาให้
อ๋อ เบิดข้าวกินแล้วบัดนี้
เบิดเมื่อวานนี้
โอ้
พอดีฮอด 2 เดือนปลายแล้วนะ
ເຂົ້າເບິດແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ເຂົ້າຕັ້ງແຕ່ມາໃຫ້ຕະກີ້ຫັ້ນບໍ່?
ເຂົາກໍຊື້ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ.
ອໍ ກໍຖືວ່າເຫິງເດ້ ຄຳວ່າເບິດ ຫາຊິເບິດນີ້ເນາະ.
ຊື້ຢູ່ເທື່ອລະ 10 ໂລ 20 ໂລ.
ອໍ ໂຕ ໂອ້ ແດງຕ້ອງຊິແຊບຄືສີ
ຄັນມັນສຸກກໍຊິແຊບຢູ່ ຂ້ອຍຄິດວ່າ.
ມັນກໍສຸກແລ້ວນີ້ເອື້ອຍ.
ຍັງເລີຍຄ່ະ.
ຮະ ບົວ.
ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ
ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ນີ້ຫົວ ໃສ່ນະ ຕໍ່ຄັກແທ້. ຄັກໆໆໆ. ອັນເອື້ອຍໄປເຮັດວຽກນະ ປະນ້ອງໄວ້ສອງຄົນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຢູ່ສອງຄົນນີ້ຢູ່ກັບໃຜ?
ເຈົ້າມາຈັກໂມງບັດນີ້?
8 ໂມງເຊົ້າ ບາງທີກໍ 7 ໂມງເຄິ່ງ ບາງທີກໍ 5 ໂມງເຄິ່ງ ອີງຕາມ
ອໍ
ມື້ໄວມື້ຊ້າ ມື້ຊ້າກໍ 8 ໂມງ ຊ້າສຸດ 8 ໂມງ. ເຊົ້າ
ໂດຍ
ນອນອັນນີ້ກໍກາງເວັນແລ້ວກໍນອນ ນອນຕື່ນແລ້ວກໍອາບນ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມໄດ້ບໍ່ ໄປແລ້ວກະ?
ບໍ່ແລ້ວ ມີເວລາມາຊັ້ນເນາະ.
ອໍ ຕາຍ
ແຈ້ງແລ້ວມາ.
ເວົ້າເຮືອນຊານນີ້ກະເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ຊ່ຳເຮົາເຫັນນີ້ແຫຼະ. ເອົາໃຫ້ນ້າບ່າວເລີຍລູກ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອໍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ລະບ່າວບັກໃຫຍ່ເນາະ. ເບິ່ງ ຊິມເບິ່ງກ່ອນ ກອບບໍ່?
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບຢູ່ ຫວານເນາະ.
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນ.
<laughs> ບໍ່ເນາະ ກັບນ້ອງລິງອະ.
ຂ້ອຍກຽມບໍ່ໄດ້ດອກ ເຈັບແຂ້ວ.
ແຂ້ວແມງບໍ່?
ບໍ່.
ເຮົາມາຂາແມງ ເຮົາມາ
ຮອດຍາມໜາວແລ້ວມັນເຈັບເລີຍ. ອາກາດເຢັນໆແລ້ວເຈັບ ຈຳເປັນຫຍັງ.
ເຂົ້າມາເບິ່ງ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາເບິ່ງແຕ່ເຫິງນະ. ເຂົ້າມາບັດເບິດເຂົ້າກິນແທ້ເນາະ ນ້ອງກໍໄດ້.
ຈັ່ງໃດຊິໄປຊື້ມາຫຸງໃຫ້ເພິ່ນ.
ລົດໃຜຫັ້ນນີ້ເອື້ອຍ?
ລົດດາວ
ນີ້ແຫຼະ.
ໃຜຊື້ມາໃຫ້?
ແມ່ເພິ່ນຢູ່ຕ່າງປະເທດຊື້ມາໃຫ້.
ໃຜມາ?
ຝາກເງິນມາ.
ຝາກເງິນມາຊື້ໃຫ້ ເພິ່ນຝາກເງິນມານຳພີ່ນ້ອງເພິ່ນ ຝາກເງິນມາ 27,000 ຂ້ອຍຊື້ລົດນີ້ 26,000 ໄປປ່ຽນຢາງຫຍັງກໍພໍດີ 27 ພໍດີ.
ເຈົ້າໄປຊື້ເອງເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ຊື້ເອງ.
ອໍ
ແຕ່ດົນແລ້ວ.
ມີໃຜເຫັນນະບໍ່?
ມີແລ້ວ ພໍມີຄົນເຂົ້າມາແຕ່ດົນແລ້ວ ຊື້ຕັ້ງແຕ່ບຸນຫໍ່ເຂົ້າປະດັບດິນບໍ?
ແມ່ນແລ້ວ.
ບ່າວບຸນເຫັນນະບໍ່ ບ່າວບຸນ?
ເຫັນແລ້ວ.
ບ່າວບຸນ
ບ່າວບຸນມາກ່ອນ.
4 ໂມງປະມານ.
ບ່າວບຸນມາກະຫາບຸນ.
ຊື້ ມາຊື້ ຝາກເງິນມາໃຫ້ 27,000 ບາດ. ກໍພໍດີກັບລົດເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ໃຫ້
ໄປຊື້ຢູ່ຮ້ານບໍ່ ມືສອງບໍ່?
ຊື້ມືສອງຢູ່ຮ້ານ.
เว็บไทยบ่นี่
เว็บไทย
โอ้
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดกินมาสิ
รถที่เพิ่นลาวบ่เบิดเนาะ รถที่ว่าเขาส่งบ่เบิดแหละเนาะ
บ่แม่นดอก
ไม่เอาเรื่องกัน อืม
รถที่เขาไปจำ ให้เขาขายเลย
อ๋อหมายความว่ามีเงินไปไทยเอาที่เนาะ
แม่นเบิดสัญญาแล้วเขาก็ขายเลย
โอ้โห
มันทำอยู่
ก็เป็นไงหลังทวนเนาะ อ่า หัว
ประมาณอยู่เนาะ
หวานอยู่ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
มันชุบคือสิคักกว่านี้
เสียงยำดังกึบๆอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาบัดมากินซำนี้นะ
มา
แม่น
ถ้าไปมื้ออื่นพอดีตอนแลงเรากิน
เฮามากินพอดีกึบๆ
ตะกี้ก็มักเลยเจ็บแขนหมูมักอะ
เฒ่าเนาะ
แม่
เขียวเฮามันเริ่มบ่ดีเด้อบ่คือเด็กน้อยแล้ว หนาวเนาะโอ้ยขี้บาปเด็กน้อยได้นอนสองคน
เสื้อตั้งแต่โดนแล้วแต่5-6 ปีน่ะตั้งแต่เอื้อยยังน้อยพู้น
อืม
หัวหน้าจีนซื้อให้แต่ข้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานจีนแต่กี้พู้น
นี่น่ะ
แม่นตั้งแต่ตุ้ยนุ้ย บ่ทันได้เกิด
อืม
เอื้อยนุ่งบ่ได้แล้วให้ลูก
ได้เงินเดือนมื้อเท่าไหร่นะเจ้าว่ากินนี่
ได้หลายแล้วหนึ่ง2 ล้านปลาย
เพิ่นให้เป็นเดือนบ่ให้เป็นมื้อ
ให้เป็นเดือน
เข้าไปเอ้ยเป็นแผนกหยังอะน่ะ
อยู่เครื่องจักร
ฮะ
อยู่เครื่องจักรบ่อนใช้กินยา สูบไฟฟ้าไอ้นะ
มียาสูบไฟฟ้าอีก
แม่นโอ้ยทิ่มลูก
โอ้
ทิมโด
แม่
อ๋อ
หากันรู้นะ
ไม่มีเพื่อนค่ะ
ก็คือพระเอกไฟฟ้าฮะเดี๋ยว
ยาสูบไฟฟ้า
พระเอกไฟฟ้า
ได้2 ล้านปลายติ
อืม
ธรรมดาอยู่เนาะ
บ่
ก็เพิ่งว่าบ่แพง
ไล่ไปไล่มาน้ำมันรถก็เบิดแล้ว
โดยให้ก็อยู่ซื่อๆเอ้า
ใครก็อยู่ละล่ะไปไป ตามมีตามเกิด
โดย
อยู่ไปทางบ่ได้กินเลย
อืมกรอบคักเลยพี่น้องนะ
แบบไม่หรอก
นี่แหละพี่น้อง ยังคือเก่าเนาะเอิ้นซานเพิ่นก็ได้
ฮักเบิดแล้วทางในค่ะ
บ่ได้ไปเบิ่งได้บ่ดินใหม่อะ
บ่มีโอกาสไปบ่ยาวเอ้ย
เฮาเฮ็ดแต่เวียกเนาะ
แม่นถึงสิไปก็เราก็บ่มีเงินซื้อเสาซื้อหั้นซื้อนี่ไปก็เบิ่งซื่อๆเราบ่มีเงินเด้ซะ
อื ม
จักสิไปแนวใด คันไปก็ได้แต่เบิ่งซื่อๆหั้นแหละไปก็จักหน่อย
ยันว่ายันแบบไปจอบเบิ่งนำแหน่ยันหมู่ไปยับเอาบ่จักได้เฮ้ย
โอ้ยให้เขายับโลดเขาอยากได้ก็เฮ็ดแนวใด
<laughs>
ห้ามคนอยากได้มันห้ามบ่ได้บ่ยาวเอ
โย่
ยจั่งซี้นะ
เห็นเจ้าของมาเขาก็ย้านอยู่ได้บัดนี้เนาะ
ไปเทื่อหนึ่งเขาเทื่อมันนี่แหละไปก็ไปซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่า
อืม
ถามหลังหัวนำเพิ่นก็แพง มี80กับแสนปลายพู้นต้นหนึ่ง แพง
โดย
เอาเงินมาใช้เพื่อสิอ้อมดินนี่ก็เบิดหลายล้านเติบนะ
แม่นอยู่ หนึ่งหลักๆก็คือเฮาเฮ็ดเวียกเนาะ
เฮ็ดเวียกหยุดวันอาทิตย์น้อยเดียว
เฮ็ดกลางคืนเนาะแสดงว่าเพิ่นบ่ได้มีแบบว่า
แม่น บ่มีพัก
บ่มีพักบ่คนงานเฮ็ดเป็นกะเป็นกะแม่นบ่
แม่น ข้อยลงกลางเว็นจังได๋ข้อยลงกลางเว็นก็เฮ็ดกลางเว็นวันอาทิตย์ก็ไปโอบ่ได้หยุด
อ๋อ
วันอาทิตย์ก็มีโอ
แผนกกลางคืนกับแผนกกลางคืนแผนกกลางเว็นกับกลางเว็นเนาะเอื้อยบัด
แม่น 15 มื้อเปลี่ยนกันเทื่อหนึ่ง
เอื้อยบ่ได้ถือกลางคืนเนาะ
ตะกี้ก็ถือกลางเว็นแต่เปลี่ยนกัน15มื้อถือเทื่อหนึ่ง
อืม
เอามาหาบ่าว
อย่าลิ้นเปื้อนนะลูก
เอามันก็ปอกไว้เลยบ่
ไม่เหรอ
พูดหน่อยฮะ
แม่นหยังอะล่ะ
นั่งดีๆนะลูก
<laughs> พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเอาจามนั้นมาให้กินก่อนซะเนาะพอได้เพิ่นกินกับข้าวพี่น้องเอ้ยซื้อจามน้ำตะหน่าอันทางออกอะเด้เอ้ยเห็นอยู่แล้วว่ะแซ่บอยู่แล้วเนาะ
พอกินอยู่แต่ชื่อนี่หันแล้วมาให้ลูกกิน
ขายจนย่างบ่ทันแล้วว่ะเบิดมื้อหม้อสองหม้อพอกินอยู่มันถูก
2,000 3,000
โดยเอาเดี๋ยวเราอันไปเอามาให้ก่อนนั่งนี่ถ่าเด้อ
มันเช้าเอง
ให้แสดงงามแท้แต่ละคนเนาะ เอ้ย เอา
ขอบใจ
ขอบใจก่อนดิลูก เอาน้องดิ
ได้
โดย คือกับข้าวจี้ ข้าวจี้หวาน ถุงละ15,000พี่น้องเอ้ยบ่แพงปานใดดอก เนาะพอกิน 5,000กินทำข้าวสุก ถามแม่ไปซื้อข้าว
อาบน้ำตอนนั้นก็ไปซื้อข้าวเฮ็ดกิน
ไผอาบน้ำ
ข้อยนี่นะ
เอ้ย
จักหน่อยก็อาบน้ำแล้วก็นุ่งเครื่องแล้วก็เตรียมไปเวียก
แม่นบ่ เบิ่งเด้อ เย็นบ่ เย็นแล้วมื้อละว่าเย็นจัง <laughs> อย่าว่าเรื่องน้ำเลยเดี๋ยวนี้
ก็บ่อาบก็บ่ได้อะอยู่ยากมันมัด
เนี่ย โอ้เย็นดีพี่น้องเอ้ย เข้าไปโรงงานก็บ่เย็นแล้วเนาะ
เย็นแล้วเขาอัดเบิด
แม่น แต่ว่ามันแต่ลุงน้อยสองขี้บาทไปน้อยสองคนนี่แหละนี่ คันมาเฮือนซานแบบว่าดีๆเนี่ยก็ใครอยู่ เอ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่ไปนี่แหละ
เฮามัน เว้าบ่ได้ อีหลาเลือดเขียวออกบ่นี่ กัดบักหุ่งน่ะ
แม่นบ่
เห็นบ่
อันเด้อ บ่เห็น
อย่าว่าดิปติกบ่
บ่แม่นนะ ไหน อ๋อสีมังหง
บ่ เห็นมาเลือดเขียว เออเนาะประมาณ8 โมงว่าจะมานะ
ประมาณบ่ไกล8 โมงอยู่นั่นแหละ8 6 โมงครึ่งหา8 โมง
บ่ใครอยู่ซะเนาะ ว่า8 โมงนี่ถือว่าสวยเด้อยู่บ้านเฮานี่
สวยแล้ว
8 โมงนี่สวยแบบว่าเด็กน้อยอยากกินข้าวกินน้ำเด้นี่ น้องดิงยังก็บ่ได้เข้าโรงเรียนได้บ่ตอนนี้
ไป
ไป
ตอนเช้าเขามาแต่เวียกเขาก็ไปส่ง
ตอนเช้ามาเรียกไปส่งลูกไปโรงเรียนอีก
ส่งลูกโรงเรียน
ผู้น้อยนี่อยู่นำเจ้า
บ่ไปโรงเรียนวัด
อ๋อ
อันนี้จะเดือนละ250,000จ้าง
อื
ยังอยู่อนุบาล
มอืม
แล้วก็มาแล้วก็นอนตื่นแล้วไปหาเขามา
อื
ตอนแลง
ม ค่ำมาแม่น ช่วงที่ค่ำนี่ไปรับลูกบัดนี่
แม่น
แล้วก็ไปเวียกต่ออีก
แม่น
โอ้บ่ด้วยให้ลองเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยจั่งซั้นแหละเฮ็ดไปจั่งซั้นแหละ
นี่ยังบ่เบิด
พอได้ให้ลูกกิน
<laughs> โดยโดย
อยู่ล้าๆก็จักสิอยู่แนวใด
หักว่า
แม่นอยู่แซ่บอยู่บ่จังนี้
ฮะ
แซ่บอยู่บ่
ครับ
แซ่บคือกลืนบ่ลงค่ะ มันแค้นติ หนาวเย็นดีพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่
เย็นและลมพัดว่อยๆนะ
มีแต่ละว่าสิจู้ไผพิงเล็กหน่อยนี่
พ่อบ่ได้มันหมายเฮือน
<laughs> มาเล่นซื่อๆเนาะไผสิไปเฮ็ดโลเลพี่น้องเอ้ย เออ
จะเป็นโทษมาไหมอ่ะ
อยู่จั่งซี้แหละอยู่สองแม่ลูกอ้อแม่มอ้อแม่มมาจั่งซี้แหละ
มันได้มีไผมาเล่นมันบ่ ก็มีเนาะแต่ว่ามัน
มีแต่เราบ่ได้อยู่
อืม
ด้นๆเขาก็มาคันเขาก็บ่กล้ามาดอกเราไปเฮ็ดเวียกกลางคืนเรามาเราผัดนอน
อืม
มาก็8-9 โมงนี่ก็นอนเด้นอนแล้วมันหา
โดย เพิ่นบุทางใหม่บ่น่ะทางไปเฮ็ดหยังอะน่ะ
เขาจกหนู
ไปหนองสระเขาไปจกหนองสระอยู่หลุมพู้นเด้เขาจกดินขายอยู่หลุม
อ๋อเพิ่นจกดินขาย
แม่นจักหน่อยเขาก็ตันแหล้วเขาแล้วเขาก็ตัน
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย เด้อ เย็นลมเย็นจ่อยจ้อยเข้ามาบัดนี้เนาะ บ่ได้มีมื้อพักบ่เจ้าก็เฮ็ดเวียกนี่
บ่มีมื้อพัก
อะไร
วันอาทิตย์ก็ไปโอ
นอกจากว่าเจ้าสิลาเองเนาะ
แม่น พักเขาก็ตัด300,000ขาดหลายเขาก็ไล่ออก
<laughs> ยกก็เบิดเท่านั้นแหละ <laughs> จะว่าอีกก็ถืออีกก็เนาะ
ดื้อให้เขาโลด
มันยังน่ะนี่เด้ล่ะ นี่เด้ นี่เด้ในถุงนี่กินรถ บ่ได้เห็นบ่ดีเราก็ซื้อมาให้อยู่กินรถ
เฮ้ยแม่เย็นมือ
เดี๋ยวบ่ดีเพิ่นจะลงมาให้อยู่กินตอนแรกเจ้าอยากกะ เย็นเจาะจ้อย
เย็นหนาว
เย็นแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
อิหยังก็จะว่ากินนี่บ่มีมื้อพัก พัก เขาก็หักเงินบ่เป็นหยัง
หักเงิน 300,000
บ่มีมือพักขาดเขาก็ตัดเงิน
ขาดเขาก็ตัดเงิน ขาดหลายเขาก็ไล่ออก
ไม่ได้พูดกันเลย
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ต้องจากสีชมพู
บ่ว่าแหล้วเนาะ ข่อยคือกันได้ข่อยเป็นโรงงานข่อยนี่
อืมยังไงก็ต้องยืนนะมือตาบ่ขึ้นก็ไป
ต้องจากที่จ้ะ สีม่วง
โดย
พี่ก็เมื่อยแฮงก็เป็นอะไรเจ็บหัวู
ต้องจากสีชมพ
กูเจ็บตาหากับใครแหน่ เจ็บตา3-4มื้อ
เจ็บตาญ้อนจากสาเหตุหยังอะนะ
แพ้สารเคมีนั่นแหละ
อ๋อแม่นเด้ยาสูบเนาะ
แม่มันอายมันเข้า
อ๋อ
เจ็บ
สูบ
แม่นๆ
น้ำตาไหล2-3มื้อ
อื
เจ็บนอนบ่ได้มื้อนั้น
ม อือๆๆๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้าค่ำมืดอะเบิ่งเอาเงินให้เด็กน้อยนี่ไปเข้าไปโรงเรียนก่อน อ่า น้องดิงไป โรงเรียนมื้อเท่าไหร่นะลูก
40
ฮะ
40
อ๋อ ซื้อหยังคือลอกเลียแท้ว่า40พู้
น้องเก็บเงินซื้อน้ำให้อาจารย์พร้อม
อิหยังก็
เก็บเงินซื้อน้ำให้อาจารย์พร้อม
น้ำหยังอะลูก
น้ำทิพย์
ก็เก็บหั้นเก็บนี่หั้นแหล้ว
เก็บ
ผู้ละ 2,000 3,000 เขาให้
ขาทงไข่ขี้เหงื่อเก็บขาชื่อบัวเก็บขาพัก
อ๋อ
เก็บมื้อเล็กมื้อน้อยมื้อ 2-3 พัน
เก็บซื้อน้ำดื่มเตะบ้าน
อือๆๆ
เขามีนั่นกิจกรรมเด้เตะบอกเตะบานเขาก็เก็บเงินซื้อนอกซื้อน้ำเขา
โอ้
อยากได้เกิบดุมแม่ยังบ่มีเงินซื้อให้บ่ได้ถูก300,000พู้น
อ๋อโดยๆๆ
เมื่อนี้ห้องข่อยชนะแม่ข่อยเตะบ้านข่อยลงไปเตะ
อาๆๆซั้นเนาะเอ้าแล้วว่าสิให้40เอ้า
ขอบใจ
40,000เด้อนี่เด้อ
โอ้ย
โดย น้องหลิง
มากินเลยอ่ะ
น้องหลิง5,000เอ้ยบ่แม่นน้องอัน
ไม่ดู
<laughs> น้องตุ้ยนุ้ยเอาดูว่า
ถุงยางเอาลูก
เอาทุญาเด้อโดยเอาไว้ซื้อไปโรงเรียนซื้อกินแน่ให้แม่คือเก่า
นี่แล้ว
เออ อ้าวมันหนาวเนาะเดี๋ยวทางบอดี้เพิ่นสิเอานี่อยู่ในกินมาให้อยู่เนาะ
โดย
เออเดี๋ยว มันสิหนาวมันค่ำแหละมีแต่ละบ่าว ขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
นอนอยู่เรือนอยู่ซ่านก็ล็อกประตูดีๆเด้อลูกเด้อ
ประตูมาใช้ว่าล็อก
โดย
เอ้าบ่ได้ล็อกบ่
ซื้อในหนึ่งมันออกมาแล้ว
เอ้าบ่ได้มีบ่
มีอยู่ประตูบ่มีแนวล็อกซื้อในหนึ่งมันก็
อ้าว
จะเบิ่งพื้นทั้งหลุมมันก็ออกหมดแล้วบนประตูนะ
บ่ เฮ้ยน่ะ
แต่สิไปล็อกแนวใด
เออ
เออแล้วเนาะ
ฮู้กึกปึกอยู่จะเห็นเนาะ
เออเนาะ
ทั้งพื้นประตูทั้งหลุม
หายหุ้นแห้งไหม
ฮะ
หายหุ้นแห้งไหม
อย่าซูนแฮงมันคู่แล้วบ่น้อง
เออ
ซูนมึงดูฮะ
หาว่ากันฮะ
บ่ฮักก็ลงเลย
ถ้าห้ามไปนอนต้องรับผิดชอบไป
ฮะพี่น้องเอ้ย เบิ่งหา
เบิดแล้ว
ไส เรื่องสิคุ
ฮะ ใครนี่ให้คอย
ไสมันบ่ได้เป็นหยัง
บอก อันนี้อันหลักมันหักเรา มันหักเรา
ตกเด้อตกเด้อบ่ยาวขึ้นบ่ได้เด้อฮักเด้อ
<laughs> อ๋อล็อกมันรุดบ่
โดย ถ้าโหยก็เอา
อื
เออมาเจ้งมาไก่ตุ๊กน้ำแม่
ม
เอาไก่ตุ๊กน้ำมาเจ้งมา
โดยพี่น้องเอ้ย มันยังคือโกนลุงปงแท้ลูกนี่
ฮักบ่ได้ข้างในทั้งหัวมันก็ฮักเลย
มันหัก
อ่า
อันนั้นหม่องเขานอนแล้วมันหักเอา นอนหม่องก็หัก
โดย
มันจักมันจะลงมือใดบ่ฮู้เลย
เออเนาะเอาแต่ว่ามีเงินก่อนแต่ว่าถึงเลขก่อนสิมาเฮ็ดให้เด้อ
เออ
คันผู้ใดบ่เคยย่างย่างบ่ฮู้ใจแล้วตกโลด ตกลงหลุมเลย
<laughs> เออโดย เอาโอเคเด้อเสื้อเด้อ
โดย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 
โยย
ปิดคลิปก่อนบัดนี้สบายดีก่อนเด้
ฮาบอย
อโดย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  เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเย้า ขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะ บัดนี้ ก็คือเนาะทางแม่นี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยทางลูกก็ อยู่นำกันสองคนพี่น้องเอ้ยน่าสงสารเนาะ ประตูเฮือนประตูซ่านก็ห้างบ่ได้พี่น้องเอ้ย น่าเห็นใจอยู่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องก็ ข้าวก็เบิดกินเนาะ สิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยหายใจลำบาก ทำมาเพื่อพี่น้องอยากช่วยเหลือและเพิ่มเติมเลยก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณกับใจพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดกุศลทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี